เด็กคนนี้โชคดีจริงๆ แม้ว่าการยิงจากครึ่งคอร์ตจะพลาดและไปโดนหน้ามาสคอตตรงๆ แต่ดูแรนก็หยุดเขาไว้ตอนที่เขากำลังจะออกไปและมอบลูกบาสที่เซ็นชื่อให้เขาพร้อมรอยยิ้มดูแรนพูดว่าพรสวรรค์ดิบสามารถแพ้ใครก็ได้ แต่ถ้าไม่ขยันวันหนึ่งพรสวรรค์ก็จะตอบสนองเอง เมื่อได้ยินคำพูดนี้ราวกับว่ามีกระแสไฟฟ้าวิ่งผ่านร่างของเด็กคนนั้น เขายืนนิ่งไปไม่กี่วินาที จากนั้นก็ชนกำปั้นกับดูแรนแล้วรีบกลับบ้าน เมื่อเขากลับถึงบ้านทุกอย่างดูเหมือนจะเปลี่ยนไปลูกบอลของเล่นเล็กๆ ที่เขาเคยโยนขึ้นไปในอากาศตอนนี้ตกลงในห่วงได้ตรงๆทุกครั้งเสื้อผ้าของเขาก็เข้าตะกร้าซักผ้าได้ตรงแป๊ะเขาสามารถหมุนหนังสือและสิ่งของบนปลายนิ้วได้อย่างง่ายดาย จากนั้นเขาไปที่ห่วงบาสที่บ้านทุกช็อตไม่ว่าจะใกล้หรือไกลสมบูรณ์แบบเด็กคนที่ก่อนหน้านี้ควบคุมลูกบอลไม่ได้ตอนนี้ดริบเบิลทำ crossover และเปลี่ยนทิศทางได้อย่างเป็นธรรมชาติ เขายังสามารถทำ dunk ได้อย่างง่ายดายในไม่กี่วันเขาท้าแข่งกับผู้เล่นดาวของทีมโรงเรียน เมื่อการแข่งขันเริ่มเขาป้องกันลูกบอลด้วยหลังหลีกเลี่ยงการ steal ทำ crossover แรงหลอกคู่ต่อสู้และเคลื่อนไหวเร็วจนคู่ต่อสู้เสียหลักเขายังขโมยลูกบอลในแนวรับอ่านการหลอกของคู่ต่อสู้และหยุดได้อย่างแม่นยำ เมื่อเห็นทั้งหมดนี้โค้ชจึงลงมาที่สนามเพื่อเล่นหนึ่งต่อหนึ่งเด็กคนนี้สอดลูกบอลระหว่างขาโค้ชหมุนผ่านผู้เล่นสามคนและทำคะแนนตรงๆโค้ชจึงทำให้เขาเป็นผู้เล่นสำคัญของทีมและด้วยเขาทีมเริ่มชนะต่อเนื่อง ในขณะเดียวกันเกมของดูแรนเริ่มตกลงยิงสามคะแนนพลาดในการฝึกซ้อมสถิติแย่ลงติดต่อกันเสียบอลหลายครั้งเขาสูญเสียการควบคุมลูกบอลสะดุดล้มแม้กระทั่ง dunk เปิดเปิดก็พลาดผู้ช่วยโค้ชพูดกับเด็กคนนั้นว่าสไตล์การเล่นของเธอเหมือนดูแรนทุกอย่างตอนนี้ความคาดหวังของทุกคนจากดูแรนเปลี่ยนมาอยู่ที่เธอ เด็กคนนี้ยังคงฝึกซ้อมและคอยดูดูแรน struggling เขารู้สึกผิดและคิดว่าอาจจะต้องคืนพรสวรรค์ให้ดูแรนเขาค้นหาดูแรนทั้งคู่ลองวิธีเดิมๆแต่ก็ไม่สำเร็จพวกเขาลองใช้ไฟฟ้าสถิตลองอธิษฐานใช้ไม้ช็อตไฟฟ้าและลองเวทมนต์ทุกอย่างแต่ก็ล้มเหลวดูแรนพูดเพียงว่าผู้ที่แข็งแกร่งจริงๆไม่กลัวที่จะเริ่มใหม่ไม่กี่วันต่อมาเด็กคนนั้นเปิดเผยความลับให้สาวคนหนึ่งฟังเขาได้สลับพรสวรรค์กับดูแรนขณะที่ทั้งคู่กำลังดูวิดีโอที่น่าอับอายจู่ๆเขาก็เกิดไอเดียขึ้นเขาวิ่งไปยังสนามแข่งขันของดูแรนขว้างลูกบอลไปที่มาสคอตอีกครั้งและพูดคำเดิมด้วยความประหม่าเมื่อทั้งคู่จับลูกบาสพร้อมกันแสงสว่างจ้าเกิดขึ้นและพรสวรรค์ก็กลับไปยังดูแรนดูแรนกลับมาแข็งแกร่งนำทีมและพาพวกเขาเข้าสู่เพลย์ออฟขณะเดียวกันเด็กคนนั้นเสียความสามารถพิเศษทั้งหมดทีมของเขาตามหลังมากๆจากนั้นเขาเห็นดูแรนนั่งอยู่ในผู้ชมเขานึกขึ้นได้ว่าสิ่งที่แท้จริงไม่ใช่พรสวรรค์แต่คือความขยันและบาสเกตบอลไม่เคยเป็นเกมของคนเพียงคนเดียวเขารวมทีมและทำให้ทุกคนเป็นหนึ่งเดียวอีกครั้งเหลือเวลาเพียงสี่วินาทีลูกบอลอยู่ในมือเขาก่อนเสียงนกหวีดดังเขายิงลูกบอลและลูกบอลตกตรงกลางห่วงทีมชนะในตอนนั้นเขาเข้าใจแล้วว่าชัยชนะที่แท้จริงไม่ใช่การเป็นเหมือนคนอื่นแต่คือการเอาชนะจุดอ่อนในตัวเอง